ยินดีต้อนรับทุกท่าน ตำนานจอมยุทธภูตถังซานภาคห้า Rebirth of Tang San การเกิดใหม่ของถังซาน ตอนที่ สี่ร้อยเจ็ดสิบเก้า วงกลมแห่งสวรรค์ เมื่อปิดประตูถังซานก็รู้สึกว่าหัวใจตนเองเต้นแรงขึ้นเล็กน้อย เสี่ยวหมวยคล้ายจะรู้สึกถึงอะไรบางอย่างจึงหันหน้ามามองเขา เจ้าให้ข้าเรียนรู้ทักษะที่นี่หรือ ข้าสามารถใช้มันได้หรือไม่ ถังซานสูดหายใจเข้าลึกๆสงบสติอารมณ์ของตนเองพยักหน้ากล่าวว่า วางใจเถอะเจ้าไม่จำเป็นต้องใช้พื้นที่มากนัก เจ้าสามารถใช้มันได้ เสี่ยวหมวยกล่าว เช่นนั้นพวกเราเริ่มกันเลย ข้ายังต้องรีบกลับไปอีกจะได้ไม่เป็นที่สงสัยกับท่านพ่อ ได้ ถังซานพยักหน้า หลังจากครุ่นคิดอยู่ชั่วครู่เขาก็พูดกับเสี่ยวหมวยว่า เจ้าสร้างรอยแยกของมิติและปล่อยให้มันอยู่กลางอากาศ เสี่ยวหมวยพยักหน้าและกรีดมันทันใดนั้นรอยแตกในมิติสีเงินก็ปรากฏขึ้นในอากาศ ถังซานกล่าว เจ้าดูให้ดี พร้อมกันนั้นเขาก็ยกมือขวาขึ้นวาดเป็นเส้นโค้งที่สวยงามกลางอากาศ เสี่ยวหมวยถนัดที่สุดก็คือการควบคุมมิติ เมื่อมือขวาของถังซานเริ่มวาดเส้นโค้งนางก็เกิดความรู้สึกประหลาดขึ้นมาในทันที ราวกับว่าพื้นที่รอบข้างปรากฏเสียงสะท้อนอันน่าพิศวง และไม่ใช่แค่มิติเท่านั้น แต่ยังมีพลังงานอื่นอยู่ด้วย ส่วนโค้งนี้ห่อหุ้มรอยแยกของมิติที่เธอวาดไว้ก่อนหน้านี้ จากนั้นรอยแยกของมิติก็ราวกับเส้นบนกระดานดำถูกเช็ดออกโดยกระดานดำ พื้นที่ที่ถูกตัดก็ปิดลงในพริบตา ตอนที่เพิ่งเข้ามาในห้อง นางยังคงระแวดระวังอยู่หลายส่วน แม้ว่าเธอจะรู้สึกได้ว่าชูร่ามีความปรารถนาดีต่อเธอเสมอ แต่ในฐานะผู้หญิงการระมัดระวังตัวเป็นเรื่องปกติแต่ในเวลานี้อารมณ์ทั้งหมดของเธอกลายเป็นตกใจ ทำลายรอยแยกของพื้นที่และต่อสู้กับการโจมตีของเธอเธอรู้หลายวิธี อย่างไรก็ตามแม้ว่าคุณสมบัติเชิงมิติจะแข็งแกร่งใช่ว่าจะอยู่ยงคงกระพันได้ อย่างไรก็ตามเธอไม่เคยได้ยินมาก่อนว่า รอยร้าวของช่องว่างที่เธอขีดข่วนจะหลุดออกอย่างง่ายดายเช่นนี้ เจ้าทำได้อย่างไร เสียงของเสี่ยวหมวยดีขึ้นมาก ถังซานพูดอย่างจริงจังเทคนิคนี้เรียกว่าวงกลมลึกลับของสวรรค์ เหมาะสมที่สุดระหว่างสวรรค์กับโลก และในขณะเดียวกันก็ไม่มีข้อบกพร่องมันคือวงกลมมันสามารถถูกแทนที่ด้วยวงกลม วงกลมนี้เมื่อเราหมุนสนามแม่แรงอวกาศและเวลาให้เป็นวงกลม วงกลมก็จะบริสุทธิ์ สิ่งที่เราต้องทำก็คือการสร้างสิ่งนี้ วงกลมบริสุทธิ์จะสมบูรณ์ยิ่งขึ้น เมื่อเข้าใกล้ความสมบูรณ์มากขึ้นภายในขอบเขตของวงกลมลึกลับแห่งสวรรค์การดำรงอยู่ที่ไม่ลงรอยกันทั้งหมดจะหายไปพร้อมกับมัน เสี่ยวหมวยไม่เข้าใจความหมายสิ่งที่เขาพูดจริงๆแล้วรู้สึกชื่นชมอย่างอดไม่ได้ เจ้าช่วยลองอีกครั้งได้ไหม พร้อมกันนั้นนางก็สร้างรอยแยกมิติขึ้นมาอีกครั้งคราวนี้เป็นสามรอยแยกมิติ ถังซานหยิบมือขึ้นมาวาดเป็นเส้นโค้งที่สวยงามท่ามกลางส่วนโค้งอันสวยงามนี้รอยแยกของมิติสามรอยก็หายไปอีกครั้ง วงกลมแห่งสวรรค์มาจากไหน ในปีนั้นถังซานเป็นเทพแห่งท้องทะเลมีตรีศูลทองคำที่เป็นอาวุธระดับเทพ ตรีศูลทองคำมีชุดทักษะอันทรงพลังที่เรียกว่าง้าวายุสิบสองหนึ่งในกระบวนท่าที่ทรงพลังที่สุดเรียกว่าพายุปั่นป่วนมีความสามารถทุกอย่าง ต่อให้เป็นราชาแห่งเทพก็ตามเมื่อต้องเผชิญหน้ากับพายุปั่นป่วน มันก็จะถูกควบคุมเป็นระยะเวลาหนึ่งไม่สามารถหลุดพ้นจากเงื้อมือได้ พายุปั่นป่วนถูกสร้างขึ้นจากวงกลมลึกลับของสวรรค์จำนวนมากและวงกลมลึกลับของถังซานเป็นรุ่นที่เรียบง่ายของการเกิดใหม่ ตอนที่เขากระตุ้นจิตสำนึกศักดิ์สิทธิ์เขาก็ใช้วงกลมแห่งสวรรค์เมื่อเวลาผ่านไปการฟื้นฟูจิตสำนึกศักดิ์สิทธิ์และพลังทางสายเลือดของเขาก็เพิ่มขึ้น หลังจากรากฐานของมันลึกซึ้งขึ้นวงกลมแห่งสวรรค์ก็สามารถใช้งานได้แต่ก่อนที่เขาจะถึงระดับพระเจ้าวังเวทลึกลับของเขาก็ยังคงไม่สมบูรณ์ รากฐานของวงกลมแห่งสวรรค์คือการควบคุมพื้นที่และเวลาอาจกล่าวได้ว่าเป็นทักษะศักดิ์สิทธิ์ในการควบคุมพื้นที่และอวกาศอันทรงพลัง จากการดูการแข่งขันของเสี่ยวหมวยถังซานพบว่านางเข้าใจความหมายที่แท้จริงของห้วงมิติแล้ว ดังนั้นจึงน่าจะเข้าใจความลึกลับของวงกลมสวรรค์ได้ในเบื้องต้นแน่นอนว่าเขาไม่มีความสงวนไว้สำหรับเสี่ยวหมวย นอกจากนี้ในอนาคตเสี่ยวหมวยอาจตกอยู่ในอันตรายได้ทุกเมื่อการที่จะควบคุมความสามารถในการปกป้องตนเองได้ย่อมดีกว่า เสี่ยวหมวยมองไปยังบริเวณที่ถังซานลบรอยแยกของมิติใบหน้าเต็มไปด้วยความเหลือเชื่อถ้าข้าใช้รอยแยกมิติโจมตีเจ้า เจ้าสามารถรับการโจมตีจากข้าได้หรือไม่เสี่ยวหมวยเอ่ยถาม ถังซานพยักหน้ากล่าวแน่นอนได้เดิมทีก็ใช้ในสนามรบอาจสิ้นเปลืองไปไม่น้อยแต่คุณสามารถลองโจมตีข้าได้ งั้นระวังตัวด้วย เสี่ยวหมวยหยิบมือขึ้นมารอยแยกของมิติพุ่งเข้าใส่ถังซาน ถังซานวาดวงกลมด้วยมือขวาจากนั้นก็วาดวงกลมด้วยมือซ้าย วงกลมลึกลับสองวงของสวรรค์ให้ความรู้สึกราวกับถูกห่อหุ้มทั้งโลกไว้ ทันใดนั้นรอยแตกในอวกาศก็จางหายไป สิ่งที่แปลกกว่านั้นคือภายในขอบเขตที่จำกัดนี้ นางอยากจะฉีกกระชากพื้นที่เพื่อสร้างรอยร้าวของมิติแต่กลับทำไม่ได้ พื้นที่นี้ดูเหมือนจะสมบูรณ์แบบในขณะนี้และไม่มีรอยแยกอีกต่อไป พื้นที่ทั้งหมดราวกับคริสตัลที่เงียบสงัดไม่ใช่ทะเลสาบเดิมอีกต่อไป ขอขอบคุณทุกท่านที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามและทุกกำลังใจ